ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกไปกับหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่ล้ำสมัยและได้รับความสนใจมากที่สุดในโลก นั่นก็คือระบบขีปนาวุธ Iskander ของรัสเซียโดยเฉพาะในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธที่ไม่ใช่แค่มีไว้ใช้ในสนามรบเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของสงครามยุคใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างความแม่นยำเทคโนโลยีและพลังทำลายล้างอย่างน่ากลัวไม่ว่าคุณจะเป็นนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคง แฟนพันธุ์แท้อาวุธ หรือผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีล้ำสมัย วิดีโอนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจถึงพัฒนาการของ Iskander ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า อย่างครบถ้วน Iskander หรือที่ NATO เรียกว่า เอส เอส ยี่สิบหก Stone เริ่มเข้าประจำการมาตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพัน และได้รับการพัฒนาเรื่อยมาโดยเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า นี้ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญ ทั้งในแง่ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ เดิมที Iskander ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อแทนที่ โอ ที อาร์ ยี่สิบเอ็ด โทชกยุคโซเวียต และกลายเป็นระบบขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่ทรงพลังที่สุดของรัสเซีย ปัจจุบันมันได้รับการปรับปรุงทั้งด้านระยะยิง ระบบนำวิถีและความสามารถในการตอบสนองต่อสถานการณ์สมรภูมิที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จุดแข็งที่สุดของ Iskander คือความสามารถในการติดตั้งหัวรบได้ทั้งแบบธรรมดาและนิวเคลียร์ รุ่น Iskander-M ซึ่งใช้โดยกองทัพรัสเซียมีขีปนาวุธ สอง ลูกต่อ หนึ่ง รถยิง เทล และสามารถยิงแยกกันได้อย่างรวดเร็วในเวลาไล่เลี่ยกัน ทำให้ยากต่อการตรวจจับและตอบโต้ ระยะยิงจากเดิมที่ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ตอนนี้ในรุ่น สองพันยี่สิบห้า สามารถขยายออกไปได้มากกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร ภายใต้โปรไฟล์ปฏิบัติการบางแบบ โดยเฉพาะหากไม่มีข้อจำกัดจากสนธิสัญญาใดๆ สิ่งที่ทำให้ Iskander สองพันยี่สิบห้า น่ากลัวยิ่งกว่ารุ่นก่อนคือความแม่นยำ โดยมีค่า ซี อี พี Circular Error Probable อยู่เพียงแค่ สามถึงห้า เมตรเท่านั้นด้วยการใช้ระบบนำวิถีที่ผสมผสานระหว่างดาวเทียม ระบบนำทางเฉื่อยและเรดาร์นำวิถีช่วงปลายนั่นหมายความว่ามันสามารถทำลายเป้าหมายสำคัญ เช่นศูนย์บัญชาการป้อมปืนต่อต้านอากาศยานหรือคลังอาวุธได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้หัวรบนิวเคลียร์เลย Iskander ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธเพียงลูกเดียว แต่มันคือระบบครบวงจรที่ประกอบด้วยรถยิง รถบรรจุกระสุนใหม่ศูนย์ควบคุม และอุปกรณ์สนับสนุนต่างๆ โดยรุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้มีการปรับปรุงให้กระชับและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตัวรถยิงติดตั้งบนแชสซีล้อ แปดคูณแปด เอ็ม แซด เค ที ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ในทุกสภาพภูมิประเทศ ทำให้ยากต่อการตรวจจับระบบสามารถเข้าที่ยิงและเคลื่อนย้ายภายในเวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาทีลดความเสี่ยงจากการโดนโจมตีตอบโต้หรือโดรนลาดตระเวน อีกหนึ่งความสามารถสำคัญที่เพิ่มเข้ามาคือการเชื่อมต่อแบบเรียลไทม์กับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และข้อมูลสนามรบ โดยในปี สองพันยี่สิบห้า Iskander สามารถรับข้อมูลจากระบบดาวเทียมโกลนาสและเซ็นเซอร์ภาคพื้นดินเพื่ออัปเดตพิกัดเป้าหมายก่อนยิงหรือแม้แต่ระหว่างการบิน ทำให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์สนามรบที่เปลี่ยนแปลงได้แบบทันที นอกจากนี้รุ่นใหม่นี้ยังติดตั้งหัวรบแบบ มาร์ฟ Maneuverable Reentry Vehicle ที่สามารถเปลี่ยนวิถีได้ในช่วงท้ายของการบิน ทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธอย่าง Patriot หรือ ที เอช เอ เอ ดี จัดการได้ยากยิ่งขึ้นเส้นทางบินแบบควอชีบาลิสติกผสมกับเครื่องลวงและสัญญาณรบกวน ทำให้แทบไม่มีระบบใดในปัจจุบันที่สามารถป้องกันได้อย่างสมบูรณ์ หัวรบที่ติดตั้งกับ Iskander ก็มีให้เลือกหลากหลายตั้งแต่แบบหัวรบกลุ่ม คลัสเตอร์ ระเบิดเชื้อเพลิงอากาศ เทอร์โมบาริช ไปจนถึงอุปกรณ์ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อี เอ็ม พี และในรุ่น สองพันยี่สิบห้า มีรายงานว่าได้รองรับหัวรบแบบใหม่ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นตามเป้าหมายและยุทธศาสตร์ที่กำหนดไว้ การวางระบบ Iskander ใกล้กับพรมแดน NATO กลายเป็นประเด็นถกเถียงมาโดยตลอด โดยเฉพาะในพื้นที่อย่างคาลินินกราด ซึ่งสามารถยิงถึงเยอรมนีโปแลนด์และรัฐบอลติกหลายแห่งในเวลาอันสั้น สิ่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นข้อได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซีย แต่ยังเป็นเครื่องมือในการเจรจาและกดดันเชิงภูมิรัฐศาสตร์ Iskander ไม่ได้เป็นเพียงทฤษฎีแต่ถูกนำมาใช้งานจริงในหลายสมรภูมิ โดยเฉพาะในสงครามยูเครนที่มีการใช้ยิงถล่มเป้าหมายที่มีการป้องกันสูง และผลการใช้งานได้ช่วยให้รัสเซียปรับปรุงรุ่น สองพันยี่สิบห้า ให้ดียิ่งขึ้นทั้งในเรื่องการทนต่อสัญญาณรบกวน การรับมือโดรน และการควบคุมจากระยะไกล จิตวิทยาทางการทหารของ Iskander ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญการที่ผู้บัญชาการศัตรูรู้ว่ารัสเซียสามารถยิงขีปนาวุธที่แม่นยำถึงระดับทำลายศูนย์บัญชาการได้ในเวลาไม่กี่นาที สร้างแรงกดดันมหาศาล และบังคับให้ต้องเปลี่ยนแผนการรบหรือลงทุนจำนวนมากในระบบป้องกันแทนที่จะเป็นการบุกโจมตี แม้ว่า Iskander-M จะใช่เฉพาะในรัสเซียแต่รุ่นส่งออกอย่าง Iskander E ก็ได้รับความสนใจจากหลายประเทศ โดยมีบางประเทศเช่นอาร์เมเนียที่ได้รับระบบนี้ไปแล้ว แม้จะมีข้อจำกัดด้านระยะยิงและชนิดหัวรบ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า ความร่วมมือเชิงลึกกับพันธมิตรบางประเทศอาจทำให้มีการส่งออกรุ่นพิเศษที่ปรับแต่งเฉพาะทางมากขึ้น ถึงอย่างไร Iskander ก็ไม่ได้ไร้เทียมทานประเทศตะวันตกได้พัฒนาเทคโนโลยีตอบโต้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์ตรวจจับ สงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบสกัดหลายชั้นเช่น ที เอช เอ เอ ดี ของสหรัฐอเมริกา เดวิดสลิงของอิสราเอล หรือแม้แต่เทคโนโลยีอาวุธพลังงานสูง อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่ายังไม่มีระบบใดที่สามารถป้องกันการโจมตีจาก Iskander ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะเมื่อใช้เทคนิคโจมตีพร้อมกันหลายหัวรบและการสนับสนุนจากโดรนหรือไซเบอร์ ในปี สองพันยี่สิบห้า ระบบขีปนาวุธ Iskander มีบทบาทมากขึ้นในยุทธศาสตร์โลกที่ซับซ้อนและหลายขั้ว รัสเซียยังคงใช้มันเป็นเครื่องมือเชิงอำนาจ ทั้งในสนามรบจริงและในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ ขณะที่คู่แข่งก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา มองในแง่เทคนิค Iskander รุ่นใหม่นี้แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของขีปนาวุธพิสัยใกล้อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เรื่องพลังทำลายล้าง แต่รวมถึงความยืดหยุ่นในการใช้งาน ความแม่นยำการเชื่อมต่อแบบดิจิทัล และความสามารถในการหลบหลีกศัตรู ซึ่งล้วนทำให้มันกลายเป็นอาวุธสำคัญของยุคปัจจุบัน เมื่อสงครามยุคใหม่เปลี่ยนไปจากการรบด้วยกองทัพขนาดใหญ่ ไปสู่เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ โดรนและอาวุธความเร็วเหนือเสียงระบบอย่าง Iskander ที่ผสมผสานพลังดั้งเดิมกับความทันสมัยจะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้น ไม่ใช่เพราะมันไร้ทางหยุดยั้งแต่เพราะมันสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้หลากหลาย และบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามต้องปรับแผนทุกครั้งที่มันปรากฏ ขอบคุณที่ติดตามรับชมการเจาะลึกระบบ Iskander รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า จาก WA Auto Review หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนไว้เพราะเรายังมีเนื้อหาน่าสนใจอีกมากมายเกี่ยวกับโลกของเทคโนโลยีและยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ